สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับกับเกม WWF No Mercy ในการชิงแชมป์นะฮะ มาหลังจากที่เราได้ Light Heavyweight มาแล้วใช่ไหมคราวนี้เราก็จะมาป้องกันแชมป์ละกันนะ Light Heavyweight นั่นเองนะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครที่เราจะมาเล่นกันนี่เลยฮะ เจฟฮาร์ดี้นั่นเองใน Swanton Bomb ไงเข้าใจหรือเปล่าฮะ มาเอาพี่เจฟของเรามาเล่นลีกนี้บ้างละกันนะ โอ้โห เออ มันก็ดูแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ ปกติเนี้ยเจฟแมทอะไรนี่มันจะอยู่ในส่วนของ tag team ไงนะ มา มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรเจฟ คุณคือแชมป์ Light Heavyweight คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง ฉันไม่ได้สนหรอกนะว่าใครจะเป็น number one contender เพราะฉันคือ best light heavyweight champion of all time ใครจะมาหยุดฉันแล้วก็เจอกันเลยเข้าใจมาฮะ อ่ะ ง่ายๆ สั้นๆ ได้ใจความฮะ ซึ่งก็แน่นอนแหละนะแมตช์แรกครับเป็นการ เรียกว่าป้องกันแชมป์ Light Heavyweight ฮะกับเอเซเรออสนั่นเองนะ โอ้แมตช์แรกมาถึงก็ป้องกันแชมป์เลยเหรอ ถ้าเราเสียแชมป์ไวนี่จะเป็นอย่างไรนี่ เออ แต่ว่าไม่น่าเสียไวหรอกนะสำหรับเราฮะ มา มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรอยู่กันใน Raw is War ฮะ ไม่ออกมาก่อนครับเจฟฮาร์ดี้ ตืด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 นะ ก่อนใน part ที่แล้วเราใช้ Scotty Too Hotty ไปใช่ไหมแต่ว่า part นี้เราเปลี่ยนตัวบ้างแล้วกันนะ จะได้เป็นสีสันดีฮะใหม่ Light Heavyweight Champion ครับสำหรับในส่วนของเจฟฮาร์ดี้ ขณะที่คู่ต่อสู้ของเราครับ ตอนนั้นนี่ยังมีลิต้าเป็น เรียกว่ายืนข้างกายอยู่เลยนะ ตอนนั้นนะฮะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ไปไปอยู่กับแก๊งฮาร์ดี้ซะอย่างนั้นนะสำหรับในส่วนของลิต้านะ แต่ว่าในเกมฮะไอเอเซเรออสฮะ ตัวคนเดียวเดียวเดียวเว้ย มา มาดูกันดีกว่าฮะ สายเหินหาวด้วยกันทั้งคู่ฮะ จะเป็นอย่างไรรอดูกันได้เลยโอ้โห มาถึงก็ต่อยกูจะร่วงเลยเหรอฮะ ยังไงไหลกระแทกร่วงลงไปโอ้ยหลังชนกับ หลังชนกับทางด้านของ อ่าโต๊ะเต็มๆเลย เอ้ย มีตีลังกาด้วยเฮ้ยเอเซเรออส เฮ้ยทำได้ยังไงฮะ ยังไงซิ แมตช์นี้มันอ่าไอ้มัน hardcore ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยไม่รู้เหมือนกัน แต่ไม่มีเขาเอานะเมื่อกี้จับเหวี่ยงมาหนึ่งเด้งฮะเอเซเลออสจะ spinning heel kick ไม่โดนเว้ย จับเจิบหนึ่งที ผมก็สีแดงเหมือนกันซะด้วย เอ้า โอ้โห โดนหักแขนซะอีก เอาเอาเข้าไปเจฟ เจฟบอกอะไร ปล่อยกู้ ปล่อยกู้ โอ้โห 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 โดนหักแขนรัวๆ ยังไงนะเอเซเลออสไหวไหมเอเซเลออสปล่อยก่อนฮะ โอ้โห อยู่ดีๆก็มาหักแขนกูซะอย่างนั้นเฮ้ยยังไงจังหวะนี้เอา small package ฮะแล้วนับไม่ได้ฮะยังไม่ทันนับเลย โอ้โหเอเซเรออส นี่เรียกว่ามาถึงก็มาดุเลยเว้ยเฮ้ยยังไงเจฟ เจฟไหวไหมบอกมาเจฟมานี่ดิจับมาได้แล้วบิด wrist lock สักทีหนึ่งก่อนบิดแล้วก็ทุบไปที่ท่อนแขนแล้ว senton เฮ้ย เจฟฮาร์ดี้บอกอะไรนักหนาวะฮะมานี่ดิจับมาได้มาจับยก snap suplex ลงไปฮะ ไม่รู้ suplex หรือ ดี ดี ที นะเมื่อกี้มากระโดด dropkick เลยนี่ เจฟฮาร์ดี้บอกมาเว้ยของขึ้นแล้วฮะ ยังไงจับจึ๊บไม่ได้เตะสักทีตบซะหน่อยตบอีกทีนึงฮะ ยื้ออะไรนักหนาเอาตบคืนตบคืนเนาะเตะคืนเว้ยจับจึ๊บเอายังไงเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาไปไหนล่ะฮะมาเน่ลงไปข้างล่างเวทีซะไปเออ เจฟฮาร์ดี้ฮะ มาเราจะมีแบบท่ากระโดดไหมเออเหินหาวนี่ไง ใครว่ากูไม่มีกูก็มีนะเว้ยฮะเข้าใจเปล่ายังไงเอาโดนเตะ แสดงว่าแมตช์นี้ hardcore แน่ๆเลยแฮะเออไม่มีเขาเอาฮะ เฮ้ยหรือว่า no ดี คิว ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้า no ดี คิว นี่รู้สึกว่ามันจะ ต้องมีจับชงจับเชือกใช่ไหมแต่ว่าเมื่อกี้มันเหมือนจะไม่มี rope break ด้วยนะเพราะฉะนั้นนี่ก็ไม่รู้แหละ hardcore หรือเปล่ามาจับมาได้ใส่เป็นดีดีโอ้โหย suplex โต๊ะพังไปเลยนี่เข้าใจเปล่าฮะ ทุกๆ part เราจะต้องระเบิดโต๊ะอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะเข้าใจไหม วิ่งมาจับเอาโดนรวบมาได้จับเหวี่ยงไปแล้วกระโดดเอ้ยโอ้โหจะ อะไรจะ อะไรอะ body splash อ่ะเมื่อกี้ฮะเด้งมาหนึ่งเชือกฮะจับแล้วเอ้ย hurricanrana โอ้โหเอเซเรออส มันนี่ลากศพขึ้นมายังไงเอเซ่บอกมานี่เด้จับมาได้แล้ว snap ดี ดี ที ลงไป อ่าเป็น snap suplex หรือเปล่าเนี่ยแหละเออน่าจะเป็น snap suplex นะ มาเด้งมาเหมือนกันครับมาเจฟจับ spinning heel kick ก็ไปโดนอีก spinning heel kick ไม่เคยโดนเลยเฮ้ยมา swinging neck breaker แบบที่แก้เขินละกันแน่เป็นไงล่ะมากวักมือเรียกและ เอเซเรออส ก็ถือว่าเป็นตัวเทพในรุ่น นี้นะสำหรับในส่วนของเอเซเรออสนะฮะ รุ่นในส่วนของ Light Heavyweight นะ รู้สึกว่าถ้าที่เขาอ่าถ้าตามประวัติเลยนะก็แชมป์เส้นนี้ก็คือทำมาลอกเลียนแบบและรุ่น Cruiserweight นะใน ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะ ก่อนที่ว่าตัวถ้าพูดกันตามตรงก็ไม่ค่อยมีใครที่มาเอาแชมป์นี้สักเท่าไหร่นะ มีแบบเอเซเรออสทากะมิชิโนกุอ่าฟูนากิอะไรพวกเนี้ยนะฮะ หลังๆหน่อยก็แทบหลังๆก็จะมีแค่กิลเบิร์กอ่ะเออถ้าจำไม่ผิดเลยนะกิลเบิร์กนี่ครองแชมป์มาเป็นปีๆนะ ก่อนที่จะมีพวกดีนมาเลนโก้ X-Pac นะ นะฮะที่มาเป็นแชมป์นะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ก็ยุบไปนะในปี สองพันหนึ่ง นะฮะแล้วก็เอาแชมป์ cruiserweight กลับมานะ นะประวัติก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละสำหรับแชมป์เส้นนี้นะ แต่ดูแล้วมันก็คือถามว่าตัวเส้นมันก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ในความคลาสสิกแล้วกันนะฮะ มา มาเจฟบอกได้เวลาปิดฉากและมายังไงจังหวะนี้มาใส่ Twist of Fate ลงไปเลยละกัน มามันต้องขัดนี่ signature อีกอย่างหนึ่งของเจฟเว้ยเข้าใจป้า Swanton Bomb นี่เป็นไง Swanton Bomb เว้ยกดกดกดกรรมการรีบนับหนึ่งสองสามครับเรียบร้อยนี่ เจฟฮาร์ดี้ฮะ ป้องกันแชมป์ไลท์เฮฟวีเวทได้ครับ จาก Swanton Bomb ฮะสี่นาทีเป๊ะเลยนะ โอ้โห ดูกันอีกทีฮะ Swanton Bomb ของเจฟฮาร์ดี้ เดี๋ยวไปดู part ต่อไปกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรพักสักแป๊บเดี๋ยวกลับมารับชมกันครับ
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ
มา part ที่สองกันเลยดีกว่าครับกับการป้องกันแชมป์ฮะ เออ เจอกับทากามิชิโนกุฮะพ่นญี่ปุ่นใส่ซะด้วย โอ้โห เฮ้ย ยังไงจังหวะนี้เนี่ยฮะ ทากาบอก เฮ้ย อะไรเนี่ย อย่ามาขี้เกียจในการป้องกันแชมป์นะ ฉันจะเอาแชมป์ ฉันจะเอาซามูไรสปิริตเนี่ยมาสู้กับนายเพื่อที่จะได้แชมป์เข้าใจเปล่า อ่ะ โอเค แมตช์นี้ no no count นะ อ่ะ เป็น no ดี คิว ครับ แต่ว่าต้องชนะให้ได้ในแมตช์นี้นะ อ่ะ เฮ้ย ว่าจะวางยาแพ้ซะหน่อยฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร ต้องชนะให้ได้ครับ มา Light Heavyweight Championship ครับ ใน SmackDown บ้างและ หลังจากที่ part ที่แล้วเราไปที่ศึก Raw นะ นี่ฮะ มา ออกมาก่อนครับ แชมป์ของเราเจฟฮาร์ดี้ นี่ฮะ เจฟฮาร์ดี้ฮะ มาตืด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 นะ ก็ในชีวิตจริงนี้ตอนนี้ก็อยู่ ที เอ็น เอ Impact นะฮะ ก็ได้แชมป์ tag team คู่กับพี่ชายนะ แมทฮาร์ดี้นั่นเองนะสำหรับในส่วนของเจฟนะ ส่วนขณะที่คู่ต่อสู้ของเราครับ ทากะมิชิโนกุนั่นเอง นี่ทากะมาแล้วครับนะ นี่อาริกาโตโกไซมัสนี่เป็นไงล่ะญี่ปุ่นมาเลยทีเดียวเชียวนะ มา รู้สึกว่าทากะนี่ อ่า หลายๆ part เราก็เคยพูดถึงไปแล้วนะ ว่ายังปล้ำอยู่ไหมเนี่ย เออ แต่คือรู้สึกชื่อ ตัวชื่อ อ่า น่าจะเป็นแบบทากะ อ่า มิชิโนกุจูเนียอะไรพวกนี้หรือเปล่า ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่ชื่อค่ายเนี่ย เออ ทากะมิไอมิชิโนกุโปรเรสลิงอะไรพวกเนี้ยนะ เออ นะครับ ก็มีนะในญี่ปุ่นนะ เผื่อใครที่แบบจะไปหารับชม ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าพวกแบบสื่อออนไลน์อะไรพวกเนี้ย ก็น่าจะมีบ้างแหละมั้งนะฮะ ค่ายของทากะมิชิโนกุหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มาทากะมานี่ เออ ลงมาข้างล่างดีกว่า มา เอ๊ะเป็นไงล่ะเตะท่าซะหนึ่งที อ่ะยังไงจังหวะนี้ขึ้นโต๊ะดีกว่า เฮ้ย มันต้องพังทุก มันจะพังทุก part ได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ โต๊ะเนี่ย นานๆ ยังไงสิฮะ ทากะบอกอะไร อย่ามาพังโต๊ะฉัน โต๊ะโดนพังอีกแล้วจ้า <laughs> เออ เป็นไงล่ะฮะ เราต้องพังโต๊ะทุก part เข้าใจไหมอ่ะ no ดี คิว ใช่ไหม no ดี คิว ใช่ไหมฮะ no ดี คิว นี่เป็นไงล่ะฮะไม่เอ้ย เป็นไงล่ะ no ดี คิว มันใช้อาวุธได้เข้าใจเปล่าขว้างใส่เลยละกัน จะมาจุงไข่ฉันอย่างนั้นเหรอ ไม่เฮ้ยยานี่มาสิวัว เจฟฮาร์ดี้ฮะ โอ้โห ต้องบอกว่า เน้นปั้มเร็วฮะ ตอนนี้ จะไปทำอย่างอื่นต่อ ยังไงต่อจังหวะนี้ทากามิชิโนกุนะ ยังไงอ่ะตบคืนเหรอตบคืนเหรอฮะ มานี่ ยังไงวิ่งมา spinning heel kick ใส่ใครก็ไม่รู้นะ เจฟฮาร์ดี้อ้าวโดนจับล็อกตบโอ้ยโดนท่อนแขนฟาดหน้าเข้าไปฮะ เจฟฮาร์ดี้ เจฟบอกกูของขึ้นเลยจับเหวี่ยงมาหนึ่งเด้งนี้อ่ะเธอเอาแล้วโอ้โห อืมกระโดดหลบเหรอเฮ้ยหลบเก่งจังฮะหลบเก่งเหรอหลบเก่งเหรอยังไงฮะ จังหวะนี้ปิด wrist lock สักทีหนึ่งก่อนปิดแล้วก็ ทุบไปที่ท่อนแขน กระโดดมาใส่ moonsault corkscrew moonsault ฮะ โดยทางด้านของเจฟเมื่อสักครู่นี้ยังไงลุกขึ้นมาเร็วๆเข้าทากะจับเจอไปหนึ่งทีมา Twist of Fate ลงไปฮะ เออ มายังไงต่อจังหวะนี้อ่ะเจฟบอกมา มันจะขาด signature นี้ไม่ได้ Swanton Bomb นี่เป็นไง โอ้โหทากะบอกโอ้ยกูสองนาทีเองเหรอฮะ ยังไงจังหวะนี้เอาอีกสักที Twist of Fate รอบที่สาม โอ้โหรอบที่สองสิ Twist of Fate นะอ่ะกดเลยละกันเอาติดเชือกซะอีก เฮ้ยมือติดเชือกได้ยังไง No ดี คิว มี rope break ด้วยเหรอเนี่ยฮะ ยังไงเฮ้ยทากาบอกผู้ของขึ้นแล้วนะ ยังไงมาจับยก ดี ดี ที ฮะโอ้ย snap suplex ฮะ ทางด้านของทากะเมื่อสักครู่นี้ มาแต่เจ๊บอกอะไรนักหนา Samurai Spirit อย่างนั้นเลยเดี๋ยวโดนซา Sleeper Hold ยังไง ไหวไหมทากะไหวหรือเปล่า ทากะเฮ้ยปล่อยก่อน จับจึ๊บไม่ได้อ้าวจับมาได้ตบโอ้โหโดนท่อนแขนตบไป ยังไงทากะจะไปไหน จะไปไหน จะไปไหน ฮะเอาต่อยต่อยคืนเว้ยนะเจฟมาจับเหวี่ยงไปอีกหนึ่งเด้ง เด้งมาสับอุยเป็น spinning heel kick ลงไปฮะ โดยเจฟฮาร์ดี้ เจฟบอกมาดิเด้ เฮ้ยทากะปั้มไวซะเหลือเกินฮะ ยังไงเตะฮะ มานี่ต่อยเหรอจึ๊บหนึ่งที ไม่แน่ว่า part ชิงแชมป์โลกเราอาจจะได้เอาทากะมิชิโนกุมาปล้ำก็เป็นไปได้นะฮะ เออ ถ้าใครแบบว่าอยากดูก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้แล้วกันนะ ถ้าตัวไหนที่แบบถ้าตัวในยุคใหม่ๆหน่อยหาทำได้เดี๋ยวจะทำให้ได้ดูกันนะในเกมภาคนี้นะครับ แต่ถ้าหาทำไม่ได้ยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยละกันนะ มา มาดูกันต่อครับแมตช์นี้นะ ทากะมิชิโนกุครับกับเจฟฮาร์ดี้นี่ ชิงแชมป์ไลท์เฮฟวีเวทนะ เจฟฮาร์ดี้จะมี finisher อีกหนึ่งดอกแล้วฮะตอนนี้วี เฮ้ย เอายังไง เด้งมาหนึ่งเชือกแล้ว spinning heel kick ไม่โดนอีก เจฟฮาร์ดี้มานี่ จับมาได้บิด wrist lock สักทีหนึ่งก่อนบิดมาแล้วก็ทุบไปที่ท่อนแขน เจฟฮาร์ดี้ยังไงจังหวะนี้จับขามาฮะ นี่แน่กระทืบใส่ เจฟบอกมาสิเว้ยเฮ้ยยังไง ฮะ เด้งมาหนึ่งเชือกแล้วก็เอา spinning heel kick ไม่โดน ยังไงจับจึ๊บต่อยเอาทากะไปไหนมานี่จับมาได้เอาเวียงไปหนึ่งที เวียงมาจับเอาเอากระโดดหลบหลบเฉยหลบเฉยเลยเฮ้ยนี่ต่อยซะเอาร่วงไปไหนล่ะ เฮ้ยใครใช้ร่วงฮะใครใช้ร่วงมานี่จับมาโยกขึ้น suplex เลยอืม suplex ข้ามเชือกฮะมาเฮ้ยปิดฉากอีกครั้งหนึ่งเว้ยเข้าใจเปล่า มามานี่เตรียมตัวไปได้เลยมาขอรอบที่สาม Twist of Fate ลงไปครับอืมแขนติดเชือกไหมเนี่ยแขนติดเชือกเปล่าเออไม่ติดแฮะ แต่ว่าเราก็จับลากศพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งฮะเอาอีกสักทีหนึ่งละกันมา Twist of Fate ครับอืมโอ้โหโดนสี่รอบเจฟเอากดเลยนับหนึ่งสองสามครับเรียบร้อยโอ้โห เจฟบอกกูอยากปิดฉากด้วย Twist of Fate นะขี้เกียจ Swanton Bomb และ โอเคฮะนี่โอ้ต้องบอกว่าป้องกันแชมป์ไลท์เฮฟวีเวทไปได้ครับสำหรับเจฟฮาร์ดี้นะด้วย Twist of Fate นะฮะ เดี๋ยวไปดู part สุดท้ายในคลิปนี้กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรพักอีกสักแป๊บจะกลับมาครับ
ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มา chapter ที่สามครับการป้องกันแชมป์ฮะอ่ะเจอกับแทสอีกแล้วโอ้ยเดินชนฮะเฮ้ยแทสบอกอะไรฮะอยู่ดีๆมันเดินชนเฉย อ้าวเจฟฮาร์ดี้ฮะเดินมาที่ Raw is War ฮะ นี่เจฟฮาร์ดี้มาละจ้านี่ แชมป์ไลท์เฮฟวีเวทคนปัจจุบันครับ เดินมาด้วยสีหน้ามุ่งมั่นตั้งใจเลยทีเดียวเชียว แล้วเอาโหแกรนด์มาสเตอร์เซ็กซี่ฮะ เฮ้ย นี่เป็นไงล่ะฮะนี่ เพื่อนฉันเป็นแชมป์ไลท์เฮฟวีเวทก่อนหน้านี้ทำไมอยู่ดีๆนายมาป้องกันแชมป์ได้เฉยแล้ววะฮะในแดนซะหน่อยฮะแกรนด์มาสเตอร์เซ็กซี่ ยังไงจังหวะนี้ เฮ้ยแชมป์อ่ะมันอยู่ได้ไม่นาน เพราะฉันน่ะจะมาชิงแชมป์กับนาย นายนะแชมป์มันจะต้องตกอยู่ในมือของฉันเข้าใจหรือเปล่าฮะ อ่ะโอ้โห เรียกว่า อ่ะ Light Heavyweight Champion ครับ No ดี คิว Match อีกแล้วนะ โอ้เจฟบอกเดินสายป้องกันแชมป์รัวๆเลยเว้ยเฮ้ย มา มาดูกันซิว่าจะเป็นอย่างไรครับ Grandmaster Sexay เจอกับเจฟฮาร์ดี้โอ้โห มาถึงก็เต้นก่อนเลยฮะ เฮ้ย เจฟออกมาโต้ฮะ ส่วนแกรนด์มาสเตอร์ออกมาเต้นฮะ นี่ยังไงเหวี่ยงลงไปข้างล่างเวทีซะก่อนเลย เอาจะถีบไปโดนอีก เอายังไงจังหวะนี้ เอาโดนตบ นี่เนี่ยตบเหรอไม่เนี่ยเอาตบ ตบยับเหรอจะถีบก็ไม่ได้ เฮ้ยเข้าเวทีก่อนทำไมวะฮะ มาขึ้นเชือกกระโดดนี่ missile dropkick ลงไปซะเลย เจฟฮาร์ดี้ฮะ มาเร็วๆเข้า จะหนีไปทำอย่างอื่นต่อแล้วเนี่ย จับมาหนึ่งทีกระตุกคอกับเชือกเลย โอ้โหแกรนด์มาสเตอร์ฮะ โอ้โดนกระตุกคอกับเชือกได้ยังไง มาแมตช์นี้มันโดน ดี คิว อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนี่โอ้โหไอ้บันไดเอามาจุ้งหัวมันไม่มีผลเข้าใจเปล่าฮะใน ฮาร์ดี้บอยเว้ยเข้าใจเปล่าฮะ ไอ้แกรนด์มาสเตอร์เซ็กซี่ไม่เนี่ยตบเลย ยังไงฮะตบปอฮะตบปอเรา อย่ามาเยอะให้มากความบิด wrist lock มาหนึ่งที แล้วทำการกระแทกไปฮะ ศอกกระแทกไปที่ท่อนแขนไหนมาสิวะ เจฟฮาร์ดี้ฮะ รู้สึกว่า part ก่อนก่อนหน้านี้ถ้าจะไม่ผิดเลยคือเราได้แชมป์ไลท์เฮฟวีเวทนี่คือเราชนะรวดเลยนะ เพราะฉะนั้นนี่คือ ก็ไอ้พวก อะไรนะ ไอ้พวกแบบเนื้อเรื่องถ้ามันทำทำ ไว้ก่อนหน้านี้แล้วมันทำเหมือนกันก็อาจจะไม่ได้ทำต่อแล้วนะฮะ ก็คือ ก็ลองเดินเส้นทางเดินใหม่กันได้นะ คือลองเดินเส้นทางเดินใหม่ดูนะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ เออ ก็ถือว่าจะได้แปลกใหม่ดีนะฮะ คือจะไม่ได้แบบว่าเป็นเส้นทางเดิมที่เราเคยเล่นกันไว้ก่อนหน้านี้และ แต่จะถามว่าทำทุกเส้นทางในซีรีส์นี้ไหมก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ทำเนาะ เพราะว่าคือหนึ่งเลยคือด้วยความที่ยอดมันน้อยอ่ะ ยอดรับชมในพาอาในเกมนี้มันค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อยนะครับ ก็อยากจะทำแค่ว่าถ้าจบ นะชิงแชมป์ป้องกันแชมป์ครบจบและอะไรพวกนี้นะฮะ ก็คงน่าจะพอแล้วแหละนะ กับซีรีส์นี้นะ ก็อย่างน้อยๆก็ เหลืออีกสี่แชมป์นะฮะ แชมป์อ่า Inter Tag Team ใช่ไหมยุโรปเนาะแล้วก็แชมป์โลกนะฮะ ก็จะเป็นสี่แชมป์ สี่แชมป์สี่เนื้อเรื่อง เอ้ยไม่สี่ต้องเป็นแปดเนื้อเรื่องนะ ก็จะเป็นเนื้อเรื่องแบบเนื้อเรื่องแชมป์เนื้อเรื่องป้องกันแชมป์ด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะ มาดูซิจะเป็นอย่างไร piledriver ลงไปฮะ โอ้โห ทางด้านของ Grandmaster Sexay piledriver ใส่เจฟเหรอ โอ้ย double เอ้ย double dropkick ฮะ แต่ว่าไม่โดนสักคนปะโถเอ้ย ยังไง คิดตรงกันซะอย่างนั้น เรากับบอทเนี่ย โอ้ยโดน snapmare ลงไปก่อน รู้สึกว่า part ที่แล้วนี่เราชนะรวดไง เพราะฉะนั้น part นี้เราก็คงจะแพ้รวดแล้วกันนะ เฮ้ย ไอ part ตรงนี้นี่เราจะต้องแพ้นะ เพื่อที่จะเดินเส้นทางใหม่นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ถ้ามันนานหน่อยอย่างไรก็ขออภัยไว้ด้วยละกันนะ จริงๆไอ้ที่แพ้ๆนี่ไม่ใช่ว่าเล่นกากนะฮะ แต่เล่นปล่อยจอยแค่นั้นเองนะ แต่ว่าเดี๋ยวหาว่า เอ้ย ปล่อยจอยเกินนะ อะไรประมาณนี้นะ ก็เล่นแบบไอ้นี่บ้างแล้วกันนะ แต่ถ้าแบบบอทมันไม่ค่อยอยากจะกดเราเท่าไหร่นี่ก็ ดูอีกทีนึงแล้วกันว่ามันจะชนะหรือเปล่านะ มา Grandmaster Sexay ฮะ จับมาบูด็อกลงไปใส่เจฟ เจฟก็ลุกขึ้นมาไวซะเหลือเกินฮะ Grandmaster Sexay ยังไงจังหวะนี้จับมา จับมาแล้วก็ใส่เป็นอะไร เฮ้ยอุ้ยโอ้โหรวบกดฮะ แต่ว่าติด ติดเชือกซะก่อน เจฟฮาร์ดี้มายังไงจังหวะนี้มาขึ้นเชือกตรงนี้เลยละกัน เฮ้ย ขอเสียงเชียร์หน่อยคนดูยังไง เสียงเชียร์มีเปล่า อ้าว Grandmaster Sexay ก็เต้นไป ไบรอันคริสโตเฟอร์นะฮะ หรือว่า Grandmaster Sexay นะ ลูกชายของเจอรี่เดอะคิงลอเลอร์นั่นเองนะ ปัจจุบันก็เสียชีวิตไปแล้วนะฮะสำหรับในส่วนของไบรอันคริสโตเฟอร์นะฮะ รู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดเลยน่าจะเสียชีวิตเพราะเรื่อง ใช้สารกระตุ้นอะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะ สำหรับ ในส่วนของ Grandmaster Sexay นะ ก็เรียกว่าไม่ เราก็คงจะไม่เห็นพวกทูคูสามคนอีกแล้วแหละนะฮะ ก็จะมีแค่อย่างสกอตตี้ทูฮอตตี้แล้วก็ริกิชิเท่านั้นเองนะฮะ ซึ่งริกิชินี่ก็นานๆจะโผล่มาทีนะฮะ คือไม่ได้คือกาจะเออไม่ได้โผล่มาบ่อยๆแหละ นะฮะ ส่วนแกรนมาอ่าสกอตตี้นี่ก็รู้สึกว่าจะไป ตามค่ายอินดี้นะ เออไป double worm ใส่อยู่ทีสองทีมั้งถ้าถ้าเท่าที่เห็นนะฮะ ใครที่แบบตามสมาคมอินดี้หน่อยนี้ก็จะเห็นแหละนะ Grandmaster Sexay นะฮะเอ้ยไม่ใช่สิ Scotty Too Hotty เออ ส่วน Grandmaster ก็อย่างที่บอกไปว่าเสียชีวิตไปแล้วเนาะ มา มาดูกันต่อดีกว่าในแมตช์นี้ฮะว่าจะเป็นอย่างไรสกอตตี้สกอตตี้หรอฮะเอ้ยไม่ใช่ Grandmaster Sexay เราเล่นสกอตตี้นี้ได้แชมป์ไลท์เฮฟวีเวทไปนะ ก่อนที่จะให้เจฟเนี่ยมา <laughs> เรียกว่ามาป้องกันแชมป์แทนนะเฮ้ยก็ถือว่าอ่ะดูกันไปยาวๆฮะแมตช์นี้ จะเป็นอย่างไรมา ก่อนหน้านี้เราจะต้องมีภารกิจฮะ เหมือนเก็บ complete เออเก็บ mission ฮะ พังโต๊ะ ดูดิ มันมีท่าอะไรบ้างเนี่ยอ่ะเฮ้ย จะได้เล่นให้มันดีๆหน่อย ยังไงเจฟเมื่อกี้ก้านคอไปไบรอันคริสโตเฟอร์แกรนด์มาสเตอร์เซ็กซี่บอกจะพังโต๊ะอย่างนั้นเลยลงไปซะเถอะ ไม่เฮ้ย part นี้กูไม่อยากโดนโต๊ะพังเข้าใจเปล่าฮะ ยังไงแกรนด์มาสเตอร์แกรนด์มาสเตอร์เซ็กซี่มานี่เหวียงมาหนึ่งเด้งฮะ แล้วก็ไหลกระแทกร่วงลงไปแกรนด์มาสเตอร์ก็เรียกว่า รู้สึกว่าปี สองพัน เนาะ Royal Rumble นะฮะ ก็ถือว่าเป็นนะเออสร้างสีสันดีเหมือนกันนะสำหรับในส่วนของ Grandmaster นะฮะ ที่มีช็อตเต้นนะใน Royal Rumble ปีนั้นนะ กับริกิชิแล้วก็ในส่วนของ Scotty Too Hotty นะ ก่อนที่ก็จะโดนริกิชิเนี่ยแหละเขี่ยร่วงลงไปนะในตอนนั้นนะฮะ ก็ถือว่าเป็นภาพจำภาพจำหนึ่งนะ ของนะในส่วนของศึกใหญ่ Royal Rumble นะครับ ช็อตเต้นในตำนานเนี่ยแหละนะสำหรับ Too Cool นั่นเองนะ มาจับเป็นโอ้ย เป็นเหมือน Tazplex หรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกัน เอากดเลยละกันกรรมการหนึ่งสองยังก่อนครับแกรนด์มาสเตอร์เซ็กซี่บอกยังจ้าได้แค่สองเท่านั้น วิ่งมาหนึ่งเชือกฮะเอาไหลไหลกระแทกร่วงลงไปฮะ แต่ว่าไม่ร่วงไม่ร่วงแค่ชนกันเฉยๆไม่เนี่ยทุบหลังซะแกรนด์มาสเตอร์บอกมาแน่แด้นะจับ dropkick ลงไปโอ้ยเจ็บเจ็บถึงก็เซเลยเดียวมาดิเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหน อยู่ข้างหลังนี่ไง มาจับมาใส่ back suplex ฮะ backdrop ลงไปแกรนด์มาสเตอร์บอกมา ได้เวลาละเฮ้ย ของเริ่มแรงละตอนนี้ของเริ่มขึ้น ยังไงอ่ะเหวียงมาหนึ่งเด้งฮะแกรนด์มาสเตอร์แล้วก็ clothesline โอ้โหตัวปลิวเลยทีเดียวเชียวแกรนด์มาสเตอร์จะทำอะไรต่อ จะเอาก็เอยจะเอาบันไดเหล็กกระทุ้งหน้าฮะ แต่ยังก่อนดีกว่าวิ่งมาแล้วก็เอาวิ่งมาแล้วก็มือ มือดันปล่อยจอยซะงั้นปะโถเอ้ยอ่ะมาปุ๊บไปที่ท่อนแขนซะเลยมายังไงแกรนด์มาสเตอร์เหมือนจะมี finisher move แล้วยังไงจับมาได้อ้าวหยิบบันไดเหล็กมาอีกทีนึงแล้วก็ไม่ทำอะไรนะแกรนด์มาสเตอร์จับชึบมาหนึ่งทีซิจับมาได้ใส่เป็นอะไรบูลด็อกครับ running bulldog แกรนด์มาสเตอร์มายังไงจังหวะนี้ลากศพเจฟฮาร์ดี้มาโอ้โหเจฟ เจฟกูโดนไม่พักเลยเว้ยเฮ้ย มายังไงต่อเจฟจับเหวี่ยงฮะแกรนด์มาสเตอร์เซ็กซี่วิ่งมาแล้วทำอะไร sleeper hold มาเลยละกัน นอนซะนะฮะเฮ้ยนอนซะนอนหรือเปล่ายังไงจังหวะนี้เอ้ยยังไม่ยอมแฮะเตะเลย จับเจอเป็นหนึ่งทีฮะแกรนด์มาสเตอร์จับ Atomic Drop ลงไปโอ้ยมันเล่นจุดศูนย์รวมชีวิต ฮะยังไงต่ออ่ะแกรนด์มาสเตอร์ขึ้นเชือกเสริมแรง มาขอเป็นกระโดด diving leg drop อุ้ยเสียบเต็มคอเลยฮะสำหรับแกรนด์มาสเตอร์เซ็กซี่บอกมาแน่อ่ะออกมาเต้นออกมาเต้น ยังไงต่อจังหวะนี้ จะเอาบันไดกระทุ้งหน้าเหรอ ไม่ใส่ท่าไม่ตายแล้ว great finisher ก็มีปะโถเอ้ยมาแล้วเข้าจับจึ๊บมาหนึ่งทีแกรนด์มาสเตอร์บอกจับมา sit out powerbomb เลยกดแล้วนับหนึ่ง สอง สามครับเรียบร้อยแชมป์ใหม่เลยฮะโอ้โหแกรนด์มาสเตอร์เซ็กซี่ไม่เต้นดีใจซะหน่อยฮะโอ้โห เรียบร้อยนะเจฟฮาร์ดี้เสียแชมป์ฮะเรียบร้อยดีอีสปอร์ต เฮ้ย ดูกันอีกทีฮะ sit out powerbomb ของทางด้านของแกรนด์มาสเตอร์เซ็กซี่ฮะเอาชนะไปได้ในแมตช์นี้นะ โอเคก็อย่างที่บอกไปแหละนะว่าเราก็จะเล่นเส้นทางเนื้อเรื่องใหม่ๆนะฮะ ก็อย่างไรก็แล้วแต่ก็ดูกันไปครับว่านะหลังจากนี้เจฟจะทวงแชมป์กลับมาได้ไหมรอดูรอติดตามกันได้นะครับก็อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฮะฝากกดติดตามกันได้หน่อยละกันช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรากันได้นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าฮะคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรก็รอดูรอติดตามกันนะฮะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ